พลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัติ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือ และประธานสโมสรฟุตบอลราชนาวี นำครอบครัวสหวงษ์ นำโดยนายสงวน สหวงษ์บิดา นางพิสมัย สหวงษ์มารดา โบแวนด้า เด็กหญิงพาขวัญ สหวงษ์หรือน้องมะลิลูกสาว บ๊อบบี้วิทวัส สหวงษ์ ปินชวนันท์ สหวงษ์ และญาติพี่น้องเครือญาติ พร้อมอัฐิปอ ทฤษฎี เดินทางเข้ากราบไหว้ขอพร ศาลพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ณ สวนกรมหลวงชุมพร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ก่อนเดินทางมายังพุทธสถานเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา กองเรือยุทธการ ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ประกอบพิธีทางศาสนามาติกาบังสกุล ประพรมน้ำอบ ทำบุญอัฐิ ด้วยพระสงฆ์จำนวน 10 รูป จากวัดสัตหีบ ก่อนเดินทางไปยังท่าเทียบเรือกลางอ่าว กองเรือยุทธการ โดยกองเรือยุทธการได้จัดเตรียมเรือลอยอังคาร กร713 ซึ่งเป็นเรือลอยอังคารขนาดใหญ่ บรรทุกผู้โดยสารได้ 150 คน นำญาติและอัฐิของพระเอกหนุ่มปอ ทฤษฎี ไปลอยอังคาร ณ บริเวณหมู่เกาะกลางอ่าวสัตหีบ ซึ่งห่างจากชายฝั่งประมาณ 1-2 ไมล์ทะเล โดยมีอนุศาสนาจารย์ของกองเรือยุทธการ เป็นเจ้าพิธี ประกอบพิธีให้เป็นไปด้วยความถูกต้องตามประเพณีของการประกอบพิธีลอยอังคารอย่างแท้จริง